เอาละให้เราสึกวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ครับวันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Chest Hero Simulator ฮะก็ เข้ามาเล่นนิดนึงแล้วก็ใส่โค้ดไปแล้วนะฮะก็อันนี้คือ เราเปิดกล่อง เปิด มันดีกว่าไหมไม่ดีกว่าก็ ไม่ใช่ ไป ได้ไหม เนี่ย ดีกว่าเราก็ใส่ไปแค่นั้นแหละ เปิดอีกนี่ คือเปิดไปเรื่อยๆแต่ มันมีโค้ดอยู่ใต้คำอธิบายเกมอ่ะ ก็อย่าลืมมาใส่กันด้วยล่ะ ขอเปิดก่อน หลังจากที่ได้สุ่มมาประมาณนั้น ก็ดูกล่องมันเยอะเป็นพันอ่ะคือมันสุ่มไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแล้ว เราก็ได้ประมาณนี้ จะ ใครมีตังค์อย่างเงี้ยก็สามารถอัพไปตัวเนี้ยอัพให้มันเยอะๆได้ฮะ คือมันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ของดีเท่านั้นในประมาณเนี้ยก็ที่ผมสุ่มมาก็จะประมาณนี้ฮะก็ อ่ะ ตอนเนี้ย เราสุ่มอันนี้กันผมมี1,000พอดีคือผมไม่อยากจะใช้เพชรม่วงสุ่มเลยปะ งั้นผมขอสุ่มอันนี้ ผมได้ระดับ ไหนมา ไอ้นี่เลย <laughs> สีเขียวนี่เลยเหรอ สีเขียวนี่เลยเหรออีกทีหนึ่งป่ะ ขอสุ่มได้ป่ะขอแบบไอ้นี่หน่อยฟูเบอร์หน่อย โอเคต่อเดิม <laughs> เลิก ต่อเดิม งั้นขอใส่หน่อยแล้วกันนะ เพิ่มอะไรมานิดหน่อยนะเป็นม้าเป็นลาเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ เฮ้ยมันมี auto ว้าวโอเคมันมี auto ในการเปิดโอเค ค่อยว่ากันไป ขอลองไปหัดใช้ก่อนแล้วกันตอนนี้ ไหน dungeon ที่หนึ่งมันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวขอ เดินไปสวัสดีเพื่อน อะไรอะไร เคมาอะไรจอยกุม โอเค ไปเดินไป ก็หลังจากที่เราสุ่มมานะเราก็ต้องลองหน่อยว่า เรามันติดอยู่ตรงนี้แต่คนอื่นเขาก็เปิดหีบกันอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ได้เคยลองเข้าไปเล่นนะว่า มันไอ้นี่แค่ไหน เฮ้ย one shot one shot one shot เลยปิด auto ไป จะได้แบบ อันนี้หน่อยนี่ dungeon ที่หนึ่งมี10 wave นะฮะสามารถออกได้เลยใช่ไหม แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเอาเราอัพอาวุธมา ค่อนข้างที่จะ เยอะ เราสุ่มมาว่าเราใส่โค้ด <laughs> คือโค้ดมันได้กล่องเยอะมากใช่แล้วก็ได้เพชรมาเกือบเป็นพันอ่ะ ก็เอาโค้ดไปใส่กัน มันอยู่ข้างใต้ครับอธิบายเกมแล้วแหละ ถ้าน่าจะเห็นกันแล้ว <laughs> นะ ไม่มี6แล้วโอ้โห มันก็หลังจากที่เราสุ่มมานะมันก็ไม่ได้คะแนนมือเราเลยสักนิดนึง หลังจากที่เราเลเวล3ก็จะลืมเข้ามาอัพเลเวลด้วย ถ้าอัพเลเวลเยอะเท่าไหร่อุปกรณ์ที่เราได้มาก็ จะแบบเลเวลเยอะขึ้นด้วยตามอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ แต่อย่าลืมอัพไอ rate drop ด้วยว่าจะได้ของดีเนี่ย ก็คือมันต้องอัพควบคู่กันไป นะฮะ อันนี้คือตัวบอสแล้ว wave 10มา โอ้1-2 1 คิวโอ้โหมีบอสให้ไปแค่นี้สุดยอด ไอเริ่ม dungeon 2ใหม่เลยเหรอ <laughs> เอาเรื่องเนาะ เริ่ม dungeon 2ใหม่เลย จะไป ยังไงเราก็ไหวอยู่แล้ว dungeon 2มันไม่ได้ขนาดมือเลยตัวใหญ่ขึ้นเลือด900แล้วเนี่ยเลือด1,700เรายังไปต่อได้เรื่อยๆนะ ฟันไม่มี skill ยังไม่มี skill อันนี้คือ boost ใช่ไหม boost เรา damage ให้ 10% คือยังไม่จำเป็น เราได้เพชรมา100น่าจะเป็นการเคลียร์ dungeon ที่1ไม่รู้มันจะนับแบบเคลียร์ครั้งแรกไหมหรือว่าตลอดอย่างเงี้ย แต่เราได้เหรียญกับกล่องมาละ เฮ้ยมันได้กล่องเยอะมากเลยนะพูดเป็นเล่นไป เอาเรื่องเอาเรื่อง มา wave 9แล้วจะถึง wave 10แล้ว ชอบเชื่อหนา ไม่ บอสเนี่ยโดดฟัน ไม่โดนเฮ้ยเจ็บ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 แล้วก็เจ็บแล้วก็เจ็บแล้วก็เจ็บ ไม่น่าหยอกกับมันเลย โอเคเราเคลียร์ผ่าน wave 2ได้นะฮะ เฮ้ยไม่กี่ไม่น่าหยอกกับมันเลย หลังจากที่เราเปิดกล่องมาจะเป็นชั่วโมง ใช่เปิดนานมาก แล้วผมก็ได้มาประมาณนี้ แต่บางอันมันก็เป็นเนี่ย แต่ค่ามันน้อยกว่า นิดนึงไอ้เช่นแหวนอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็ไม่ได้ใส่เข้าไป ถึงจะเป็น Legendary ก็ตาม นะ เพราะงั้น <laughs> อยู่ที่นี้ก่อนละกันเปิดมาเป็นชั่วโมงแล้ว เราก็เริ่มจาก dungeon 1แล้วละกัน คือ มันดูกันว่า มันจะชิลแค่ไหนแน่นอนตัวแรกสบาย สบายอยู่แล้วชิวๆตัวที่2เป็น wave ที่2นั่นแหละ บอกมาได้6กล่อง ได้ wave ละ3เหรอ wave ต่อไปได้4แล้ว นะเพราะฉะนั้นเราอยู่แววใส่ฟันแบบชิบชับชิบชับนะ นี่ แต่เสียดายอะไอ้ตรงชุดอะมันไม่มาให้เราหรือว่าเราเปิดใช้ได้ มันมีแต่ดาบแค่ มันมีแค่ดาบกับโล่อะที่แบบมันโผล่มาอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันทำแบบเป็นชุดขึ้นมาได้ไหม อาจจะได้แหละอาจจะได้ หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะ ใครรู้บอกหน่อย <laughs> นะเว็บ8 เดือนเซียนที่1บอกแล้วว่าเราไหว เพราะเราเคยผ่านมาแล้วไง ไอตัวใหญ่นี่ก็มาคือบอกให้แต่มันไม่มีไอ้ตรงเนี้ยมันมีอะไรนะฮิววะ ถ้าสมมติว่ามีเอฟเฟกต์ดูดเลือดอะไรเงี้ยอาจจะ สุดๆไปเลยก็ได้ สำหรับการเคลียร์ครั้งที่2มันจะไม่ได้เพชรนะฮะ มันนับแต่การเคลียร์ครั้งแรกเท่านั้น โอเคเราก็รู้ละ ไว้ที่2ไปไอ้ที่เคยผ่านแล้วแหละ ที่ผ่านไปแล้วแต่ก็มาเล่นอีกรอบนึงว่ามันจะ ชิลแค่ไหนเพราะว่าค่าพลังเรา เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ครึ่งหนึ่ง <laughs> เพิ่มขึ้นไปครึ่งหนึ่งไม่ได้เยอะหรอกไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เพิ่มมาประมาณครึ่งหนึ่ง น่า ไหวอยู่แล้วว่า4ใช่ไหม ตอนนี้มันจะเป็นตัวเล็กอยู่ต่อไปมันก็จะเป็นตัวใหญ่ มันมีบอกอยู่ข้างบนน่ะ มา โอ้โหมือดาบเข้ามาตาแดงดูร้าย ปวดตาไหมน่ะ อย่าลืมใส่แว่นตาตาแดง หาหมอด้วยล่ะ <laughs> มันมีฮิววะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาจจะมีฮิวก็ได้ มันเป็น damage หรือมันเป็นอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคเลือดเราไม่ลดฮะเลือดเรา เป็นห้า ไม่แต่เมื่อกี้มันลด ดูสิมันมีฮิวไหม ไม่มี เอ้ยหรือว่าเลือดเรามันเต็ม เลือดมันเต็มแน่เลย เนี่ย เลยจะไป ค่าพลังตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ประมาณแสน กว่าๆแล้วมั้ง ต้องออกไปดูอีกรอบนึง ตอนนี้ลืมดูเข้ามา แต่มันเริ่มตียากแล้วเว้ยไอ้ dungeon ที่3อะ เราไม่น่าจะผ่าน dungeon ที่4ไปได้ดูจากทรง มันยากมันไม่นี่เกินไป ของเรายังไม่พร้อมเลยเวลาลง9เอง แค่มันเริ่มตียากแล้วเนี่ย เราว่าเราน่าจะผ่านแค่ dungeon ที่3ไม่รู้จะตีบอสได้หรือเปล่าเนี่ย เลือดลดล้วนๆเลย นะ5ตัว 5ตัวจัดไป บอกแล้วไม่ไหวแล้วหรอก อันนี้มันเป็นตัวใหญ่แต่3ตัวนะ แต่มันค่อนข้างตัวใหญ่ละ เลือดมันเลยเยอะนิดนึง แต่ไอ้ตรงบอสเนี่ย วิ่งวนมันนะ ไม่ให้มันตี แต่มันก็ตีเราได้อยู่ดี นี่เลือดเราเหลือครึ่งนึง ว้าว ดูซิว่าเราจะผ่าน dungeon ที่4ไหม แต่เราเริ่มตีมันยากแล้วนะ ว่า2ทีอะ2ทีก็จะตาย เอ้ยเราได้ปีกมา ตีตินี่ ตีนิดหน่อยตีนิดหน่อยฟันฟาด วิชาดาบที่ไม่ค่อยมี skill เฮ้ยถ้ามันมี skill อาจจะดีก็ได้นะแต่ ถ้าเป็น skill ของดาบอาจจะยากว่า ชุดทั้งดาบเนี่ยมันเยอะมากแต่ถ้าเป็น skill แบบ ถ้าทำเป็นตัวละครขึ้นมา ก็ไม่แน่นะแบบ 4-5 ตัวอะไรเงี้ย skill น่าสนใจ หรือว่า skill แต่ละดาบนี่ก็ได้ skill เดียวอะไรเงี้ย อาจจะโอเค ถ้าทำเยอะไม่ได้เพราะว่า รูดาบมันเยอะมาก เยอะจริง ต้องเข้าใจด้วยว่าของมันน่าจะเยอะ แล้วเลเวลเราก็10แล้วด้วย นี่ มา เราก็มีอยู่ยี่ ฐานที่5เป็นแล้วไอ้ที่4เรามาต่อที่ dungeon ที่5ซึ่งเราก็ตียากอยู่นะ ตีมันยากมาก ก็จะตาย ดูเรื่องมัน 4-5 พัน ไหวปะเนี่ยโอ้โห เราจะไหวปะเนี่ย2ตัว มาเทสตัวเดียวกันได้ไหม มันเจ็บ ไปแล้วตัวนึง มาแล้วตัวที่2คือมันได้หีบเยอะมากอะ ดูดิ แล้วเมื่อไหร่มันจะเปิดหมด หมดเมื่อไหร่เข้ามาใหม่ ได้ตลอดอะมันได้เยอะมาก คือแบบเปิดกันไม่หยุด เปิดกันแทบไม่ไหว6เอา3ตัว3ตัว3ตัว เรียบร้อย5ไหวอยู่แล้ว ต้องล่อมันให้มากองกันอะ มาฟันทีเดียว แล้วก็เหยียบตายอยู่ดีอ่ะ มานี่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  นะครับ โอเคสรุปเรามาได้ไกลแค่นี้นะฮะ เราอัพขนนกได้ อัปเกรดเดี๋ยวสิ เพิ่มไหม ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไม่ได้ ซื้อ600เลยเหรอ ว่า มันบวกอันนี้ด้วยอ่ะ ทำไมแล้วไม่เอาเพชรมาซื้ออันนี้อ่ะ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวขออัพอีกนิดนึง โอ้ไม่เต็มอ่ะ อัพถึงเลเวลถัดไปโอเคพอแล้ว แต่ก็จะไม่พอเอา สิตรงนี้รับได้ นี่ได้100เพชร โอ้โห เดี๋ยวขอลองเปิด ดีดี ดีๆใช่ ดีๆก่อนไป ขอดีๆก่อนไป อย่าง Legendary Legendary ก็ได้ มีแววยังไม่มี หยิบทอง หยิบทองสิ ทอง ก็บอกให้ทองอันนี้ยังไม่อัพยังไม่อัพ มันจะเห็นผลตอนนี้อัพเต็มขนาดนั้น ตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อน ขึ้นสิครับ ทอง กล่องทอง ยัง ไม่ทอง เอ้ยยังไม่ทอง ยัง นิดนึง ทองสิครับ ทองเถอะ ม่วงก็ได้ ม่วงก็ได้ ตอนนี้ยังเลย ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นสิ ขึ้นสิ ส่งไปอีกนิดนึง ขอใน เขาอันนี้มันเป็นท้องท้องอะท้องท้องอะ ท้องท้องอะ ได้ไหม อย่าให้เราอัพเอาให้นิดนึง กดน้อยใจ <laughs> ขึ้นสีทอง สีทองสิครับ ขอร้องแล้วนะ สีทองได้ไหม โอ้โหไม่วาว แต่ก็ดับไป แสงประกายวุบวับ ขึ้นมาแล้วก็หายไป สีทองได้หรือเปล่า ขึ้นมาสิ แกล้งกันปะเนี่ย แกล้งกันปะเนี่ย มันแกล้งกันแน่เลย <laughs> ปกติมันได้แล้วนะ ถึงจะไม่ได้สีทองมันก็ต้องได้สีม่วงแล้วอ่ะ อันนี้ไง ขึ้นมาแล้ว สีทองมัน เลเวล8กับเลเวล10อะ โอเค อันนี้ก็ขายไปเอาตังค์มาใช้ <laughs> โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอเวลาไปเปิดกล่องก่อน <laughs> เยอะเกิน เปิดไม่ไหว